mybuilt channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะ <coughs> มานำเสนอ ขั้นตอนการวางแผนระบบ Soil Protection System นะครับ ช่วงนี้การนำเสนอ ขั้นตอนการวางแผนงานต่างๆนะครับ ผ่าน Microsoft Project เนี่ยคือผมจะ เป็นช่วงของการวางแผนงานนะครับ มันก็คือการ ใส่ sequence of work ลำดับของ item งานต่างๆ พวกนี้นะครับ จำนวนวันนะครับ เพื่อให้มันครบถ้วนนะสำหรับการวางแผนงานก่อสร้างนะครับ มี item งาน มีวันเริ่มวันจบพวกนี้นะครับ <coughs> หลังจากครบ item ของการวางแผนงานแล้วผม ค่อยมา tracking นะครับ มาติดตามมาเจาะมา วิเคราะห์เรื่องแผนผลนะครับเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้าช้าหรือไว tracking อะไรยังไงนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของ นำเสนอขั้นตอนการวางแผนงานก่อสร้างก่อนนะครับ สำหรับ <coughs> ตัว Soil Protection System นะครับ เดี๋ยวผมบีบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่าอันนี้คือแปลนนะครับ แปลนของการก่อสร้างนะครับ มันก็จะมี เส้นรอบๆนะครับ นะครับ เส้นนี้นะครับที่ผมชี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นของ sheet pile นะครับ เส้นของ sheet pile แล้วก็กลมๆนะครับ กลมๆสี่แถวฝั่งซ้ายสี่แถวฝั่งขวาเนี่ยก็คือเป็น soil cement column นะครับ ซึ่งสำหรับโครงการนี้ก็เป็นเงื่อนไขของ การควบคุม deflection ของ sheet pile นะครับ ตามข้อกำหนด นะครับที่ทาง owner กำหนดมานะครับ แล้วก็ มันก็จะมีเรื่องของการวางแพลตฟอร์ม มีเรื่องของการ การวางเพจ bracing นะครับ แล้วก็การ ขุดดินต่างๆนะครับ เพื่อให้มองภาพออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ให้ท่านได้ดู sequence ของการวางแผนงานก่อสร้างในในหมวดของ Soil Protection System นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูเลยครับ หลังจากที่เรา รับมอบพื้นที่นะครับ เนื่องจากงานเสาเข็มแล้วเสร็จแล้วนะครับ คือ จาก จากรูปนี้นะครับที่ว่า มันจะมี sheet pile เป็นกรอบนะครับ เรามาดูภาพสามมิติกัน อันนี้คือ sheet pile นะครับที่จะต้องดำเนินการก่อสร้างนะครับ หลังจากเสาเข็มแล้วเสร็จนะครับ เมื่อ กด sheet pile เสร็จนะครับ เราก็เริ่ม กด King Post นะครับ เส้นสีแดงนะครับ King Post นะครับ เพื่อที่จะ ไว้รับแพลตฟอร์ม รับ bracing ต่างๆนะครับ หลังจากกด King Post เสร็จนะครับ ตาม Sequence of Work นะเพื่อไม่ให้กระทบ กระทบต่อการทำงานนะครับ ก็คือโอเคหลังจากกด King Post เสร็จนะครับ กด Sheet Pile เสร็จ เราจะมีการทำ Soil Cement Column นะฝั่งนี้นะครับ เพื่อควบคุมการ deflection ของ sheet pile นะครับ ตามข้อกำหนดมาตรฐาน ของทาง owner นะครับ หลังจากที่เราทำ soil cement column นะครับหัวท้ายเสร็จนะครับ คือด้านยาวเราเราไม่ใส่นะครับ เราใส่เฉพาะด้านด้านสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ออกแบบนะครับ แล้วก็แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้รับเหมานะครับ เราก็นำแบบก่อสร้างนะครับ มาวางแผนการก่อสร้างนะครับ หลังจากเรา ทำ soil cement column เสร็จอันดับแรกนะครับ เราจะขุดดิน layer หนึ่งนะครับ ขุดดินไปประมาณสัก ลบเมตรห้าสิบนะครับ อ้างอิงจากระดับศูนย์ศูนย์นะครับ <coughs> ขุดดินก็คือเราจะขุดจากข้างหลังถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราขุดดินเสร็จนะครับ เราก็จะมีการวาง แพลตฟอร์มนะครับ วางแพลตฟอร์ม ตัว แพลตฟอร์มก็จะทำย้อนหลังกลับมาเหมือนกันครับ แพลตฟอร์มเสร็จเราก็จะมีการวาง bracing layer ที่หนึ่งนะครับ เมื่อวาง bracing layer ที่หนึ่งเสร็จนะครับ เราก็ขุด ขุดดินนะครับ ขุดดินจะจบ หลังจากนั้นก็เราก็จะทำ วาง bracing นะครับ layer ที่สองครับ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เมื่อ ติดตั้ง bracing สีแดงนะครับ bracing layer สองเสร็จนะครับ เราก็ขุดดินลงไปอีกถึงระดับเส้นสีชมพูนี้ ต่ำกว่านิดนึงนะครับ เราก็ติดตั้ง bracing layer ที่สามนะครับสำหรับรายการ สำหรับโครงการนี้เขาคำนวณมาให้ใช้ bracing นะครับสาม layer นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับสามมิติคร่าวๆนะครับ เพื่อ นำเสนอให้เห็นขั้นตอนการก่อสร้างในระบบของชีต Soil Protection System นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ Microsoft Project นะครับ Microsoft Project อย่างที่ผมบอกนะครับ ในหัวข้อ Soil Protection System นะครับ ถ้าผมคลิกขยายออกมานะครับ มันจะมีหัวข้อของ Mobilization นะครับ ในส่วนของ Mobilization นะครับ เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ เป็นต้นว่า Mobile Crane Backhoe Silent Pier นะครับ Crawler Crane Vibro Hammer พวกนี้ มีการนำเข้าพื้นที่นะครับ เพื่อ Setting นะเตรียมดำเนินการก่อสร้างครับ เมื่อ mobilization เสร็จนะครับ Mat on site นะครับ Mat on site ที่มีประเภท sheet pile นะครับ แล้วก็ soldier pile king post พวกนี้นะครับ แล้วก็ทยอยนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เมื่อของเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ผมให้ท่านดูนะครับ ก็ในส่วนของภาพนี้นะครับ เราจะเริ่มกด sheet pile จากข้างในนะครับออกมาก่อนนะครับ ตามสภาพพื้นที่ที่ได้รับมอบจากผู้รับเหมารายก่อนๆนะครับ คือจริงๆงานนี้คืออันดับแรกผู้รับเหมาหลักก็รายการแรกคือผู้รับเหมางานเสาเข็มนะครับ เมื่อเสาเข็มแล้วเสร็จก็ส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับเหมางาน soil protection system นะครับ ซึ่ง soil protection system ก็มาวางแผนนะครับ เพื่อที่จะก่อสร้างให้ทันตามตามแผนที่ผมกำหนดนะครับ หรือตามที่ผมได้ submit กับทาง owner แล้วก็อนุมัติมานะครับขั้นตอนการก่อสร้างของ soil protection system นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ขยายนิดนึงอ่าครับ อันดับแรกก็คือกด sheet pile นะครับนี่ sheet pile มีทั้งหมด หกร้อยสามสิบสี่ ท่อนนะครับมีแผนที่จะกดประมาณวันละ สามสิบถึงห้าสิบ ท่อนนะครับหลังจากเรากด sheet pile เสร็จก็กด Soldier Pile นะครับ Soldier Pile เนี่ยเป็นเคสพิเศษครับ ที่เราไปฝังฝังลงขนาบกับตัว sheet pile นะครับ เพื่อควบคุมตัวการ deflection ของ sheet pile นะครับ อันนี้ก็เป็น recommend จากทาง owner ซึ่งเราก็สามารถทำให้ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของ King Post นะครับ King Post มีสำหรับโครงการนี้มีทั้งหมด ห้าสิบหก ท่อนนะครับ ที่จะต้องกดลงไปเพื่อรับแพลตฟอร์มและ bracing นะครับในขณะที่เรากด sheet pile Soldier Pile King Post เสร็จนะครับ เราก็จะมีรายการงานแทรกก็คือ Soil Cement Column นะครับ เอ้ยเออ Soil Cement Column นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มอีก Soil Cement Column นี่ก็ อย่างที่ผมชี้ให้ดูนะครับ อืมดูภาพสามมิติแล้วกัน นี่ครับ สีเหลืองนะครับ Soil Cement Column นะครับ ถ้าดู Top View โอเค Soil Cement Column จะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ด้านสั้น แล้วก็อันนี้ด้านยาวจะมี sheet pile และจะมี Soldier Pile กดขนานข้างนอกนะครับ กดอีกกดเบิ้ลนี่แหละครับ เพื่อควบคุม deflection ของ sheet pile นะครับ เพราะฉะนั้นคือหน้าที่ของไอ้ Soldier Pile กับตัวไอ้ Soil Cement Column ก็ทำงานหน้าทำหน้าที่เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันนะครับ หลังจากที่เราทำ soil cement column เสร็จนะครับ เราก็เริ่มเริ่มวางแพลตฟอร์ม จริงๆอ่ะในขณะที่เราวางแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็มีการขุดดิน layer หนึ่งไปด้วยนะครับ หรือขุดก่อนไปสักสักบล็อกนะครับ แล้วก็ค่อยวางแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้ขั้นตอนของมันนะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากขุดขุดตัว excavation layer หนึ่งนะครับ ถึงระดับที่ต้องการแล้วก็ basing นะ layer สองไอ้ basing layer หนึ่ง ถ้าสามารถเข้าทำงานได้ก็เริ่มดำเนินการนะครับ แล้วก็ติดตั้งไป ตามด้วยการขุดดินนะครับ excavation layer สองนะลำดับถัดมานะ sequence ถัดมาคือติดตั้ง basing layer สาม แล้วก็มีการขุดดิน layer สาม แล้วก็ติดตั้ง basing layer สาม ขุดดินชั้นสุดท้ายนะครับ ขุดดินชั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือขุดดินชั้นที่สี่นะครับ นี่คือขั้นตอนของอ่าที่เรียกว่า soil protection system นะครับ ขั้นตอนที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคือขุดขุดดิน layer สี่นี่นะครับ ถือว่าเป็น layer สุดท้ายเอ้ยขุดดินนะครับ layer สี่ชั้นสุดท้าย เมื่อเราขุดเสร็จมันก็คือการเริ่มงานก่อสร้างนะครับ เริ่มงานก่อสร้างในส่วนของ Foundation ทั้งหมดนะครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคือ critical path ของงานตอนนี้ก็คือจะทำยังไงนะจะทำอย่างไรให้การก่อสร้าง Soil Protection System เนี่ยสามารถทำงานตามขั้นตอนจนถึงขั้นตอนขุดดินถึงชั้นสุดท้าย เพื่อให้เริ่มงานตัดเข็มงานโครงสร้างฐานราก Mat Foundation ต่างๆ ให้ไวที่สุดนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องวางแผนกันอย่างดี ซึ่งในส่วนของงานในส่วน Soil Protection System เนี่ยผมได้วางแผนไว้ที่ สองร้อยเก้า วันนะครับ สองร้อยเก้า วันก็คือมันจะมีหมวดของ mobilization นะครับ แล้วก็หมวดขั้นตอนของการกด กด sheet pile soldier pile ต่างๆ และขุดดินเนี่ยประมาณสัก สอง เดือนนะครับ แล้วก็เริ่มก่อสร้างชั้นใต้ดินนะครับ แล้วก็รอเวลาในการ remove นะครับ จริงๆนี่คือตัวคำว่า remove work นี่นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่างานโครงสร้างชั้นใต้ดินเราทำเสร็จช้าหรือไว ถ้าเสร็จไวการ remove ก็สามารถ remove ได้ไว ถ้าเสร็จช้านะครับ ก็ remove ช้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Project Manager นะครับ Project Engineer แล้วก็ ทุกคนที่รับผิดชอบนะครับที่ต้องแบบ เกาะติด catch up เพื่อ ให้งานนะครับของตัวเองนะแล้วเสร็จตามแผนงานที่ submit ไว้นะครับ ครับสำหรับ คลิปวันนี้ก็คืออย่างที่แจ้งแล้วครับ Soil Protection System ความจริงมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับก็ ถ้ามีเวลาก็จะ นำเสนอนะครับรายละเอียดของแต่ละหมวดแต่ละ detail เพิ่มเติมในอนาคตนะครับแต่วันนี้คลิปนี้ก็ขอนำเสนอไอ้ ให้เห็นภาพรวมของการ วางแผนนะครับขั้นตอนของการ ก่อสร้างระบบ Soil Protection System นะครับ จนถึง ขั้นตอนสุดท้ายของการขุดดินนะครับ ทำยังไงให้ สามารถเริ่ม งานฐานรากได้ไวที่สุดนะครับงานฐานรากมันอยู่ชั้นใต้ดินเพราะฉะนั้นระบบ Soil Protection System เนี่ยก็เป็นหมวดหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ